สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแบมจะมาสอนสูตรชงเมนูโอวัลตินมอคค่าครันชี่ร็อกขนาดแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ โอวัลตินมอคค่าสูตรนี้นะคะ เขาจะมีความหอมละมุนมากกว่าสูตรปกติทั่วไปค่ะ และแบมบอกเลยนะคะว่าเมนูนี้สามารถเพิ่มกำไรได้ดี ชงง่ายไม่ยุ่งยาก และที่สำคัญสามารถนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในร้านมาปรับใช้ได้ด้วยค่ะ วัตถุดิบที่ต้องใช้ในวันนี้ค่ะ 1. โอวัลตินสูตร 3 ค่ะ 2. โอวัลตินเฟลกค่ะ 3. ผงกาแฟค่ะ 4. นมข้นหวานค่ะ 5. นมข้นจืดค่ะ 6. นมสดค่ะ และ 7. น้ำร้อนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำได้เลยค่ะ วิธีการทำนะคะ แบมจะทำส่วนของนมเหนียวโอวัลตินมอคค่าก่อนค่ะ แบมจะใส่นมข้นหวานไปที่ 20 ml ค่ะ และตามด้วยผงโอวัลตินสูตร 3 1 ช้อนชาค่ะ จากนั้นตามด้วยผงกาแฟอีก 1 ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วแบมจะชงทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีเลยนะคะ
ทริคนี้ของแบมนอกจากตกแต่งแก้ว ยังให้รสชาติโอวัลตินมอคค่าเข้มข้นขึ้น
เมื่อทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ แบมจะนำไปพักไว้ จากนั้นแบมจะมาทำโอวัลตินมอคค่าค่ะ วิธีการทำนะคะ แบมจะใส่น้ำร้อนไปที่ 50 ml ค่ะ จากนั้นตามด้วยผงโอวัลตินสูตร 3 5 ช้อนชาค่ะ และตามด้วยผงกาแฟ 2 ช้อนชาค่ะ จากนั้นตามด้วยนมข้นจืด 60 ml ค่ะ และตามด้วยนมข้นหวานอีก 30 ml ค่ะ เสร็จแล้วแบมจะชงทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีเลยค่ะ
โอวัลตินเข้ากันดีกับกาแฟมาก ทำให้มันหอมกว่ามอคค่าปกติ
เมื่อโอวัลตินมอคค่าของเราละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ แบมจะนำไปพักไว้ จากนั้นแบมจะมาตีฟองนมเพื่อ top ด้านบนกันค่ะ เมื่อฟองนมฟูได้ที่แล้วนะคะ แบมจะมาแต่งแก้วกันค่ะ วิธีการแต่งแก้วนะคะ แบมจะราดนมเหนียวโอวัลตินมอคค่าของเราลงไปให้ทั่วแก้วเลยค่ะ ส่วนนมเหนียวที่เหลืออยู่ให้ใช้ช้อนกวาดลงไปให้หมดเลยค่ะ จากนั้นให้ใช้ช้อนปาดไปที่นมเหนียวของเรานะคะ ปาดให้ทั่วแก้วแบบนี้เลยนะคะ เมื่อปาดเสร็จแล้วเราจะได้ลายแก้วที่สวยงามแบบนี้เลยค่ะ เมื่อแต่งแก้วเสร็จแล้วนะคะ แบมจะตักน้ำแข็งบดละเอียดใส่ให้เต็มแก้วเลยค่ะ จากนั้นเทโอวัลตินมอคค่าของเราลงไปค่ะ จากนั้นแบมจะ top ด้านบนด้วยฟองนมค่ะ และสุดท้ายแบมจะตกแต่งแก้วด้วยโอวัลติน flake 1ช้อนชาค่ะ เราจะค่อยๆโรยลงไปบนฟองนมแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเมนูโอวัลตินมอคค่าคันชี่ร็อกค่ะ ต้นทุนแก้วนี้เพียง 22 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับร้านไหนที่อยากมีเมนูใหม่ไว้ดึงดูดลูกค้านะคะ สามารถเอาสูตรนี้ไปลองชงได้เลยค่ะ รับรองว่าเพิ่มกำไรให้ร้านเราได้แน่นอนค่ะ และใครที่ชอบไอเดียดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แบมด้วยนะคะสำหรับวันนี้แบมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ